สวัสดีฮะคุณผู้ชมมารีวิวอีกแล้วโต๊ะแคมปิ้งนะฮะโต๊ะแคมปิ้ง รอบก่อนผมรีวิว150เซนไปใช่ไหมฮะรอบนี้ เขาส่งมาให้เป็น90x 60นะฮะก็ลองดูแล้วกันเผื่อท่านใดสนใจนะเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูแล้วก็ผมเอา150มาด้วยนะตัวเนี้ย150นะฮะตัวนี้เดี๋ยวผมจะกางแล้วก็เทียบให้ดูแล้วก็วัดให้ดูนะฮะว่าจะเป็นยังไง นะผมว่า90เซนมันเหมาะกับแบบ ใครที่แบบแคมปิ้งด้วยรถเก๋งอะไรแบบนี้เนาะเพราะว่ามันจะได้ประหยัดพื้นที่นะครับส่วน150เซนก็ ปล่อยให้แบบพวกกระบะอะไรขนไปนะฮะเพราะว่า ต้องยอมรับตรงๆว่า150มันก็ค่อนข้างใหญ่นะครับ90เซนก็น่าจะเล็กกว่าพอสมควรเลยทีเดียวใช่ไหมฮะโอเคมาแกะกล่องกันว่าข้างในมีอะไรให้บ้างครับ มาดูกันว่ามีอะไรให้บ้างนะฮะ อันดับแรกเลยก็จะเป็นขาโต๊ะครับ นี่ขาโต๊ะ เฮ้ย90เซนก็ผมว่าขนาดกำลังดีนะ นี่แค่นี้เองครับ90เซน ถือว่าโอเคนะกางง่ายเก็บง่าย ค่อยว่ากัน ต่อมาก็จะเป็นแผ่น top ด้านบนครับ แผ่นตัว top ด้านบน นะ ดูหน่อยว่า90เซนมีถุงให้หรือเปล่านะ มีถุงให้ครับมีถุงให้ มีถุงใส่ให้อย่างดีนะ เป็นถุงธรรมดานะครับด้านในไม่ได้มีบุไม่ได้มีเคลือบอะไรนี่ โอเคประมาณนี้อันดับแรกต้องแกะพลาสติกออกก่อนนะฮะ อ๋อหลักการเดียวกันกับตัว150เซนเลยครับ คือเอาตัวพลาสติกตัวนี้ไปเกาะกับขาโต๊ะนะฮะ ตัวนี้ก็จะเลื่อนได้นะครับผมนี่ เลื่อนได้ ปรับฟรีสไตล์ได้เลย ส่วนวิธีการกางก็ง่ายๆนะครับเอาเหล็กยาวด้านบนไว้ด้านล่างเอาตัวขาเนี่ยไว้ด้านบนนะฮะเสร็จแล้วเราก็หักขามาแบบนี้ฮะฟึบลงมาด้านล่าง ลงมาแบบนี้ฟึบนะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันครับฟึบมาแบบนี้ ต่อมามันจะมีเหล็กตรงนี้ครับคุณผู้ชมคุณก็หักลงมาให้มันเกี่ยวกับไอ้ตุ่มตรงนี้ฮะ ไอ้ตุ่มตรงนี้นี่ เสร็จแล้วเราก็เกาะไปแบบนี้ นี่ฮะมันก็จะเป็นแบบนี้ฮะ ที่ค้ำแบบนี้เพิ่มความแข็งแรงอีกด้านหนึ่งก็มีนะครับถ้าไม่ค้ำมันจะเป็นแบบนี้ครับคุณผู้ชมเนี่ยแบบนี้นะฮะคุณต้องค้ำนะ นี่ นะ มีสองด้าน เสร็จแล้วคุณก็แค่คลี่ออกแบบนี้ฮะ เสร็จแล้วก็วางลงพื้นเลยนะฮะ ต่อมาก็เอาแผ่นเหล็กมาวางนะฮะแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆเกลี่ยออกไป นี่นะครับ หลังจากนั้นด้านข้างมันจะมีที่ล็อก เราก็ปรับให้มันตรงกับขาตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วเราก็ค่อยๆล็อก โอเคแค่นี้ครับทั้งสองด้าน เรียบร้อย ต่อมาอย่างที่ผมบอกในตอนโต๊ะ150 เซนนะฮะถ้าใครดูจำได้นะ คือเวลาเราหนีบกับขอบโต๊ะนะฮะคือเสาตะเกียงเนี่ย เวลาหนีบกับขอบโต๊ะมันไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่เพราะว่ามันหนีบกับแผ่นแผ่นเดียวเองครับเนี่ยก็คือแผ่นนี้ใช่ไหม เนี่ยมันหนีบกับแผ่นแผ่นเดียวนะครับมันไม่ได้หนีบยาวทั้งแผ่นนะ มันหนีบคือแผ่นนี้แผ่นเดียวแล้วก็มันเป็นแผ่นบางๆเองครับ ความมั่นคงมันก็เลยไม่ค่อยมีเท่าไหร่เดี๋ยวผมทำให้ดูสมมติว่าผมหนีบนะ หลังจากที่หนีบเสาตะเกียงเสร็จก็จะประมาณนี้ทีนี้ผมจะใช้ตะเกียงอันนี้เบามากนะครับร้อยกว่ากรัมแค่นั้นเองนะลองดู นะครับนี่ฮะ ก็ถือว่ารับได้นะฮะถ้าคุณผู้ชมใส่ตะเกียงที่หนักกว่านี้มันจะเอียงแบบนี้เลยนะครับเอียงแบบนี้เลยนะ นี่ ประมาณนี้แต่ว่าถ้าคุณมี Go Zero หรือว่าตัว HW777 มาห้อยเนี่ยเสามันจะไม่เอียงเท่าไหร่ก็แล้วแต่น้ำหนักของตะเกียงด้วยนะครับเพราะว่ามันมีผลนะนี่ผมต้องรีวิวตะเกียงตัวนี้หรือเปล่าฮะมีใครสนใจไหม เอางี้รีวิวทิ้งไว้แล้วกันเผื่อใครสนใจนะครับตัวนี้รวมส่งนะรวมส่งนะครับคุณผู้ชม ประมาณ200ไม่ถึง210 บาทตัวนี้นะ เป็นพลาสติกทั้งหมดเลยแต่มีที่เป็นสแตนเลสคือที่หิ้วแค่นั้นนอกนั้นพลาสติกหมดตัวหมวกปรับได้แบบนี้ นี่ โคตรเจ๋งนะฮะ หลอดไส้เป็นหลอดทังสแตน2หลอดนะครับยาวๆ มีเบา นี่คือเบากลาง แล้วก็แรงสุดครับ ประมาณนี้นะฮะ ในกล้องอาจจะกระพริบนะครับแต่ว่าดูจริงๆไม่กระพริบนะ ครับประมาณนี้ สวยๆครับสวยๆเอาไว้แต่งเต็นท์นี่เอาไว้แต่งเก๋ๆนี่ วางดูแสงเล่นๆก็สวยนะครับ ประมาณนี้นะเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะครับโอเคครับ แต่ถ้าจะให้ผมแนะนำจริงๆผมแนะนำเป็นตะเกียงปักพื้นดีกว่านะครับปักไว้ด้านข้างนะฮะมันสามารถห้อยตะเกียงตัวใหญ่ได้อาจจะไม่ถึงขั้นตะเกียงน้ำมันนะครับแต่ว่าตะเกียงที่มีอยู่ในตลาดอะที่เป็นหลอดทังสแตนหรือ LED ทุกตัวมันสามารถห้อยได้โดยที่มันไม่เอ็นนะครับมันไม่เอ็นมันไม่เอียงปักด้านข้างดีกว่าผมว่าแบบนี้ work กว่าเสาตะเกียงปักดินนะฮะที่ผมมีนะก็จะเป็นตัวนี้ อุ้ย ตัวนี้ราคาสูงหน่อยนะมัน ถ้าผมจำไม่ผิดก็ประมาณเกือบ400นะครับตัวนี้ แต่ว่าถ้าเทียบกับเสาตะเกียงทั่วไปที่ราคา200กว่าบาท ผมว่ามันก็อีกเกรดหนึ่งเลยนะครับ คุณผู้ชมน่าจะเห็นใหญ่กว่ากันเยอะเลย นะประมาณนี้นะ ตรงนี้ตรงฐานมัน นี่ฮะคุณผู้ชม ตัวฐานมันจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ เนี่ยคุณก็ใช้ค้อนตอกตรงนี้ใช่ไหม พอใช้ค้อนตอกตรงนี้คุณก็หมุนเสาตะเกียงใส่ตรงนี้ ผมทำให้ดูง่ายๆแบบนี้ สมมติว่าคุณตอกเสร็จใช่ไหมคุณก็หมุนเสาตะเกียงเข้าไปแบบนี้ครับ เนี่ยก็ต่อขึ้นไปเรื่อยๆตรงหัวมันผมชอบมากเลยเขาจะเก็บที่แขวนตะเกียงไว้แบบนี้ฮะเวลาคุณจะใช้ยกออก เอาแบบนี้ ใช่ไหม โคตรเจ๋ง นะฮะคุณภาพตามราคานะครับตัวนี้ราคาสูงแต่ว่าผมว่ามองว่าดีนะ ปักแล้วก็ตอกด้านข้างไปเลย เสร็จแล้วเราก็แค่หมุน ตัวเสาตะเกียงขึ้นไปเรื่อยๆครับง่ายๆ ต่อแค่2ท่อนนี้ก็สูงมากแล้วนะฮะ เขาให้มาตั้ง4ท่อน <laughs> อันนี้ต่อแค่2ก็ สูงมากแล้ว นี่เสร็จแล้วกางออก กางออกเสร็จแล้วเอาตะเกียงมาแขวน เรียบร้อยครับเห็นไหม สบายสบายนี่เขาบอกว่า90คูณ60ลองดู ไม่ถึงครับ88เซน ด้านนี้เขาบอกว่า60ใช่ไหมเดี๋ยวลองวัดดู ด้านนี้58เซนครับ ไม่ถึง60ขาดไปด้านละ2เซนนะฮะ ส่วนความสูงอยู่ที่42เซนครับ ก็โอเคนี่ สำหรับแบบผมมองว่าสำหรับแบบ คนที่มีพื้นที่จำกัดในการขนของอย่างเช่นคุณรถอีโก้คาร์อะไรแบบนี้ไปกางเต็นท์ใช่ไหมฮะผมว่าโต๊ะตัวนี้ก็โอเคนะ พับเก็บก็เล็กนิดเดียวนะครับไม่ได้ใหญ่อะไร คุณผู้ชมอาจจะเห็นตำหนิตรงนี้นะครับตรงนี้ ไม่รู้เห็นหรือเปล่านะเดี๋ยวผมซูมให้ดู ตรงนี้นะฮะมันจะเป็นเขาจะหุ้มพลาสติกมาทั้งหมดเลยนะครับ ทั้งแผ่นเนี่ยทั้งบานเนี่ยทั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12แผ่นเนี่ยเขาจะหุ้มพลาสติกมาทุกแผ่นนะครับทุกแผ่นทุกแผ่นทุกแผ่น ถ้าคุณไม่ซีเรียสคุณไม่ต้องแกะก็ได้แต่ถ้าซีเรียสแกะก็ได้ครับแกะก็ประมาณนี้ เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะนี่ เนี่ยถ้าอยากจะแกะก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะเนี่ย มันก็จะพเยอะออกมาแบบนี้คุณก็แกะ แต่ถ้าถามผมนะผมไม่แกะครับผมใช้มันทั้งที่อย่างนี้แหละ นะง่ายดี <laughs> นะฮะขี้เกียจแกะไม่ใช่อะไร นะก็อย่างเงี้ย ง่ายๆสบายๆนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเทียบให้ดูนะครับระหว่าง90กับ150ต่างกันขนาดไหนนะลองดูครับ มา ต่างกันค่อนข้างเยอะเลยครับ ทั้งความสูงทั้งความยาวนะ ผมพาดง่ายๆไปก่อนนะครับประมาณนี้นะฮะ โอ้ต่างกันเยอะเลยครับความสูงต่างกันความยาวต่างกันนะฮะ ความกว้างก็ต่างกัน ก็แล้วแต่คุณผู้ชมแล้วกันว่าอยากจะได้แบบไหนนะฮะจริงๆแล้วหลักการซื้ออุปกรณ์แคมปิ้งนะครับ ซื้อใหญ่ไปไม่ใช่เรื่องดีนะครับคุณผู้ชมอย่าลืมนะครับว่าการที่คุณไปกางเต็นท์ครั้งหนึ่งอ่ะ มันไม่ใช่แค่ เอาแค่โต๊ะตัวเดียวไปใช่ไหมฮะ มันยังมีเก้าอี้นะมันยังมีผ้าห่มนะ มันยังมีอุปกรณ์ทำครัวต่างๆนะ ใช่ไหมมันยังมีถังน้ำแข็งนะ หรือกระทั่งแบบอีโก้คาร์อะไรแบบนี้นะฮะถ้าคุณขน โต๊ะ150เซนไปเนี่ยถ้ามันขนไหวก็มันก็น่าขนครับแต่ว่าอย่าลืมว่าอีโก้คาร์มันคันเล็กๆใช่ไหมฮะที่เก็บสัมภาระมันก็นิดเดียวส่วนตัวผมมองว่าถ้าเอา150เซนไปมันจะเป็นภาระแต่ว่าถ้าใครอยากจะแบบ ยอมที่จะแบกนะฮะ ผมก็แนะนำให้เชียร์ซื้อ150ไปเลยไอ้พวกโต๊ะแคมปิ้งพวกนี้มันไม่ใช่แค่แบบ เราทำอาหารอย่างเดียวไงใช่ไหมครับมันยังเป็นที่วางของที่วางพ็อป ที่วางถ้วยจานที่เราล้างเสร็จแล้วอะไรแบบนี้บางทีเราก็อยากจะวางไว้สูงๆอยากวางไว้โต๊ะอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับเราไม่อยากวางพื้นเราก็วางไว้โต๊ะอ่ะวางไว้โต๊ะจุดนึงอาจจะเป็นแบบจุดที่เอาไว้เวลาล้างถ้วยล้างจานเอามาวางให้มันแห้ง แล้วก็อีกด้านหนึ่งเราก็จะทำอาหารทำกิจกรรมไป หรือแม้แต่บางคนก็จะเอาวางเป็นพ็อปถ่ายรูปสวยๆอะไรก็ว่าไปแต่ว่าถ้าเป็นโต๊ะ90เซนเนี่ย มันจะมีแค่พื้นที่ในการทำอาหารอย่างเดียวด้วยซ้ำนะฮะ พื้นที่มันไม่ได้เยอะนะครับคุณผู้ชมนี่ฮะผมนั่งคนเดียวแล้วก็วางนู่นนี่นั่นมันก็เกือบเต็มแล้วนะครับเนี่ยดูนะ <laughs> กาแฟยามเช้าครับผมกาแฟเซเว่นนะ เช้านี้ง่ายๆ ผมใช้ไอเนี่ยผมใช้เตาแมงมุมมาสักพักแล้วนะครับ ผมว่ามันกางง่ายเก็บง่ายดีนะ เสียอย่างเดียวราคามันแพงไปหน่อยเห็นไหมดิ 2,000 กว่าบาท เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมผมไอ้นี่ให้นะเดี๋ยวผมทิ้ง link สั่งสินค้าไว้ให้ใต้คำอธิบายด้านล่างนะครับจะมีโต๊ะตัวนี้นะครับมีเสาแขวนตะเกียงสีดำปักพื้น แล้วก็เสาแขวนตะเกียงสีแดงผมรีวิวไปแล้วก็คือ90กับ150นะครับแต่ผมไม่รู้ว่าเขาจะส่ง120มาให้ผมอีกหรือเปล่านะ ถ้าส่งมาอีกผมก็รีวิวอีกครับ จะได้แบบให้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจเลือกซื้อของคุณผู้ชมเองนะครับ วิธีการเก็บก็ง่ายๆนะครับถอดสลักออกก่อนด้านข้างแบบนี้ นะ ทั้งสองด้าน แล้วก็ค่อยๆเก็บเข้าหากันแบบนี้ครับแบบนี้ เสร็จแล้วเรียบร้อย จากนั้นเราก็ยัดใส่ถุง ครับ เสร็จแล้วก็รวบขาปุ๊บ อย่าลืมมาออกจากเดือยด้วยนะครับเนี่ยตรงด้านข้างตรงนี้นะทั้งสองด้าน ออกก็เอาออกง่ายๆครับง่ายๆไม่ได้ยาก เสร็จแล้วก็พับขาแบบนี้ครับ เรียบร้อยหนึ่งข้าง เรียบร้อยสองข้างครับ ยัดใส่ถุงเหมือนเดิม นี่ กางง่ายเก็บง่ายมากสุดยอดเลย เดี๋ยวผมวัดให้ดูนะตอนที่อยู่ในถุงนะครับตัวนี้ 90ตัวนี้150นะครับเซนติเมตร ความยาวเชื่อหรือเปล่าว่าเท่ากันเลยผมว่าเท่ากันเลยนะ ความยาวอยู่ที่84เซน อันนี้คือ90นะฮะ150อยู่ที่84เซนเหมือนกัน83ด้วยซ้ำ ต่างกันเซนเดียว ไอ้ตัวนี้ดันยาวกว่า นะ แต่ความหนาแน่นอนว่าตัว150หนากว่า ผมวัดตัว90ก่อน ตัว90ประมาณ25เซนครับ ตัว 150 ตัว 150 29 เซน ต่างกัน 4 เซนนะฮะ ตัวไหนหนักกว่าแน่นอนว่าตัว 150 หนักกว่าแน่นอนนะฮะ ตัว 90 ก็เบากว่านะครับ ส่วนตัวแล้วผมเองมีหน้าที่แค่ให้ข้อมูลนะครับ ส่วนตัวคุณผู้ชมเองจะซื้อหรือไม่ซื้อก็ขึ้นอยู่กับคุณผู้ชมแล้วนะฮะ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งผมจะทิ้ง link สินค้าด้านล่างนะครับ ที่ใต้คำอธิบายนะ สามารถกดสั่งซื้อได้เลยผ่านแอปพลิเคชัน Shopee นะครับ หวังว่าจะมีประโยชน์ฮะและเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ